แต่ว่าอ่านไปอ่านมาเนี่ยมันมีคำถามสวนมาจากคุณวัชระเพชรทองที่คนที่ไปตามเรื่องนี้กับอัยการ และก็ไปร้องกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คุณวัชระเพชรทองตั้งคำถาม 6 คำถามย้อนกลับไปที่คุณสกุลธรว่า 1 ถ้าคุณเป็นผู้ที่เสียหายจากกรณีดังกล่าวนี้ เหตุใดจึงตกลงจ่ายค่าตอบแทนเป็นจำนวนเงินสูงถึง 500 ล้าน ตามที่ปรากฏในคำพิพากษาของศาล หน้าที่ 9 บรรทัดที่ 10นี่วัชระระบุชัดเลยนะ 2 ครับการเสนอเงิน 500 ล้านให้แก่นายหน้าเพื่อให้ได้สิทธิในการเช่าโดยไม่ต้องประมูลแข่งขัน แบบนี้เขาเรียกว่าเงินติดสินบนใช่หรือไม่หรือเรียกว่าเงินค่านายหน้า 3 วัชระถามว่าสกุลธรกล่าวว่าทุกครั้งที่มีการชำระเงินเป็นเช็คแสดงว่าการจ่ายเงิน 20 ล้าน ครั้งแรก 5 ล้านที่ 2 5 ล้านครั้งที่ 30 ล้านเป็นเช็คทั้งสิ้น คุณสกุลธรสั่งจ่ายในฐานะเป็นประธานบริษัท และเป็นผู้มีอำนาจลงนามแทนบริษัท แสดงว่าผู้ถือหุ้นในขณะนั้น คือนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจและธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจผู้ถือหุ้นย่อมทราบถึงการกระทำนี้ด้วยใช่หรือไม่ เป็นคำถามที่คุณวัชระถามกลับไป 4 ครับเมื่อคุณสกุลธรคิดว่าตนเป็นผู้เสียหายแล้วได้แจ้งความกับดำเนินคดีอาญากับบุคคลทั้งสองตามวิสัยของวิญญูชนหรือไม่ เมื่อมีคนมาหลอกเอาเงินไป 20 ล้าน ให้ ไปเดินเรื่องให้หวังว่าจะได้ที่ดิน 12 ไร่มาพัฒนาพื้นที่โครงการ 160,000 ตารางเมตร เขาเอาตังค์ไปแล้ว แล้วก็ทำงานได้ไม่สำเร็จ เพราะเขาไม่ได้ตัวจริง และทำไมเสียหายและทำไมไม่ฟ้องดำเนินคดี นี่คือคำถามของคุณวัชระ ข้อ 5 เอกสารคำแถลงข่าวของคุณสกุลธรไม่ได้ระบุตำแหน่งและชื่อของบริษัทของคุณสกุลธรเป็นเพราะเหตุใดหรือว่าเพราะอับอาย นี่กันแนะกันแหนหน่อยนะครับ ข้อ 6 ครับหากคุณสกุลธรอ้างว่าเงิน 20 ล้านเป็นเงินจ่ายค่านายหน้าตามกฎหมายปกติแล้วที่ตกลงกันทั้งหมด 500 ล้าน แล้วได้สิทธิ์เข้าไปทำโครงการมิกยูส 160,000 ตารางเมตร โดยไม่ต้องประมูลใดๆ กับสำนักงานทรัพย์สิน เงินอีก 500 ล้านที่คุณสกุลธรตกลงจะให้สุรกิจ หากไม่เรียกว่าสินบนจะเรียกว่าค่าอะไร หรือเป็นค่าเอาละไม่พูดต่อตรงนี้ที่คุณวัชระกันแนะกันแหนก็หน่อยนะ และคุณวัชระเสนอว่า เพื่อเป็นการยืนยันความมั่นใจของคุณสกุลธรที่ออกเอกสารมาชี้แจง เป็นเอกสารจริงควรลงชื่อกำกับแล้วประทับตราบริษัทนำส่งพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี เพื่อประกอบสำนวนการสอบสวนต่อไป เพราะอาจมีการอ้างว่าเป็นเอกสารปลอมในอนาคตก็ได้ นี่คุณวัชระหลังจากอ่านคำชี้แจงของคุณสกุลธรคุณวัชระก็ตั้งคำถามย้อนกลับไป 6 ข้อ พร้อมกับ 1 ข้อเสนอแนะว่าเซ็นเอกสารรับรองเสียด้วย จะได้ไม่อ้างว่าเป็นเอกสารเท็จในเวลาต่อมา เพราะเอกสารตัวนี้ถ้ามีการแจ้งข้อกล่าวหากันขึ้นมา จะต้องไปอยู่ในสำนวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอน